สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับพบกันเช่นเคยนะครับกับคอลัมน์บันทึกหน้า 4 ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์นะครับวันนี้ก็ตรงกับฉบับประจำวันที่ 24 เดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราช 2565 นะครับ วันนี้เขียนโดยผู้ที่ใช้นามปากกาว่า ท.ศักดิ์นะครับเริ่มต้นอย่างนี้ครับ ในที่สุดเนี่ยครับ ทักษิณชินวัตรหรือว่าโทนี่ วูดซัมก็หวนกลับมาโผล่ในรายการ Care Clubhouse อีกครั้งหนึ่ง ในหัวข้อที่ว่า APEC 2022 จะปังแค่ไหนถ้าเกิดให้พี่ตัวตึงเนี่ยเป็นคนจัดนี่คือชื่อหัวข้อเขานะครับ งานนี้ก็ดูเหมือนว่าโทนี่เนี่ยจะอกกลัดหนองพอสมควรทีเดียวเพราะไม่รู้ว่า จะไปตำหนิติติงผลงานของ บิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในเรื่องอะไรดี เจ้าตัวก็เลยเล่นไปโหนม็อบราษฎรแล้วครับที่เจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนหรือว่าคฝ.เนี่ยใช้กระสุนยาง ในการสลายการชุมนุมนั่นแหละครับไปจับตรงนั้นเป็นหลักซะมากกว่า บันทึกต่อมาครับก็พอจะเข้าใจได้นะครับว่าประเด็นเอเปกที่ทักษิณจะตำหนิเรื่องงบประมาณเนี่ย ไม่ได้ครับมันจะกระดากปาก เพราะว่าในปี 2546 เนี่ยนะครับเจ้าตัวเป็นเจ้าภาพใช้งบไป 5,000 ล้านบาท ผ่านมา 19 ปียุคของบิ๊กตู่ซึ่งถูกครหาว่าของแพงทั้งแผ่นดินเนี่ยนะครับ แต่กลับใช้งบประมาณไปแค่ 3,000 กว่าล้านบาทเท่านั้นเอง แล้วยิ่งจะไปพูดเรื่องนี้มากเนี่ยก็ยิ่งทำให้ตัวเองเนี่ยเสียรังวัดไปซะเปล่าๆเนื่องจากว่าเคยทำนายทายทักนะครับว่าเรือแปะ จะอยู่ไม่ถึงการจัดงานเอเปกเรียกว่ายิ่งพูดเนี่ยมันก็ยิ่งเข้าตัวครับนี่ยังไม่นับรวมแขก VIP อย่างซาอุดิอาระเบียอย่างฝรั่งเศสที่บิ๊กตู่เนี่ยโชว์ศักยภาพเชิญมาร่วมงานด้วยนะครับยังไม่นับรวมนะครับ บันทึกต่อมาครับก็เลยไม่แปลกครับที่พี่โทนี่เนี่ยจะเลาะตะเข็บเอเปกว่าด้วยม็อบราษฎรแทนที่ซึ่งก็ไม่ต้องตื่นเต้นอีกเช่นกันนะครับเพราะว่าดูใน Facebook ของอานนท์นำพาซึ่งเป็นหนึ่งในแกนนำม็อบราษฎรที่นำเอาหนังสือทักษิณชินวัตร มาเปิดประมูลหารายได้เพื่อใช้ในการประกันตัวได้แล้วเนี่ยนะครับ นักโทษการเมืองอย่างนี้ก็จะถึงบางอ้อแหละครับว่าอานนท์บอกว่าเป็นหนังสือหายากและก็ limited สุดๆเลย ก็เพราะว่ามีลายเซ็นของทักษิณเมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน 2565 อยู่ด้วยนะครับ เริ่มประมูลเนี่ยราคาอยู่ที่ 2,475 บาท ก่อนที่จะไปปิดที่ราคา 22,000 บาท แสดงความชัดแจ้งแดงแจ๋กันแบบไม่กักแล้วนะครับว่าม็อบราษฎรเนี่ยไผเป็นไผกันแน่นะครับ บันทึกต่อมาครับ แล้วก็ดูเหมือนว่าพี่โทนี่เนี่ยจะยังคงสันดานไม่เปลี่ยนแปลงจริงๆในเรื่องการตัดตอนและก็ชื่นชมระบอบประธานาธิบดีซะเหลือเกินเนี่ยนะครับ เพราะว่าในการปกป้องน้องสาวสุดที่รักอย่างยิ่งลักษณ์ชินวัตรที่ถูกศาลออกหมายจับในคดีย้ายถวิลเปลี่ยนศรีอดีตเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติเนี่ย ทักษิณอ้างว่าสหรัฐอเมริกาเขายังทำได้เลยปะโธ่ ถ้าย้ายโดยไม่มีนัยยะแอบแฝงเนี่ยใครก็จะมาว่าอะไรล่ะครับ แต่นี่เขาก็รู้กันอยู่ทั้งบางนั่นแหละครับว่าย้ายเพื่อให้ตำแหน่งเนี่ยมันว่างลงแล้วก็ให้คนใกล้ชิดคนในครอบครัวเนี่ยมากินเก้าอี้ไม่ใช่หรอครับและที่สำคัญเนี่ยนะครับศาลท่านก็ดำเนินการตามขั้นตอนปกตินี่แหละครับ เมื่อมีการประทับรับฟ้องไปแล้วนะครับแล้วคุณไม่แจ้งเหตุมาไม่มาหนีหายไปเฉยๆเลยเนี่ย ศาลท่านก็ต้องออกหมายจับสิครับ หรือเป็นเพราะว่าชอบทำตัวอยู่เหนือกฎหมายแหละครับก็เลยชินชากันแน่ครับ บันทึกต่อมาครับหันมาดูเรื่องการเมืองที่พี่โทนี่วิเคราะห์วิจารณ์กันบ้างนะครับมันก็ชัดแจ้งไปอีกเหมือนกันว่าในสมัยหน้าเนี่ยเลิกจับมือกับพรรคก้าวไกลภายใต้การกุมบังเหียนของพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับ เนื่องจากประกาศเองว่าจะแลนสไลด์กวาดสสถึง280ที่นั่งซึ่งถ้าหากว่าเกิดขึ้นจริงก็คงสนุกไม่หยอกนะครับเพราะว่าเมืองไทยเนี่ยก็จะกลายเป็นพรรคสามขั้วเกิดขึ้นมาทันทีนะครับแล้วก็จะเป็นครั้งแรกเหมือนกันเพราะว่าก้าวไกลยามนี้ก็เหมือนกับยาดำนั่นแหละครับไม่มีใครอยากจะคบไม่มีใครอยากจะจับมือได้แล้วนะครับ ทีนี้เมื่อเอ่ยถึงก้าวไกลแล้วถ้าจะไม่เอ่ยถึงธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าคณะก้าวหน้าเลยก็ไม่ได้ เพราะว่าในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ลงพื้นที่ไปกับพรรคก้าวไกลเขาแล้วก็ไปขึ้นเวทีที่ภาคใต้นอกจากจะไปเรียกร้องเรื่องของการกระจายอำนาจท้องถิ่นโดยเฉพาะเรื่องการปกครองแล้วเนี่ยนะครับ ยังไปเรียกร้องให้คนมาเทคะแนนให้กับพรรคก้าวไกล สังคมก็เลยเกิดข้อกังขาขึ้นมาตกลงแล้วเนี่ยธนาธรถูกตัดสิทธิทางการเมือง10 ปีไม่ใช่หรอครับ แล้วการเคลื่อนไหวแบบนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องทางการเมืองหรือเปล่าล่ะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีการส่งตัวแทนเข้าเลือกตั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นด้วยนะครับสังคมเขาก็เลยฝากถามมา อิทธิพรบุญประคองซึ่งเป็นประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งและก็แสวงบุญมีในฐานะเลขาธิการกกต.ในฐานะนายทะเบียนพรรคการเมืองเนี่ย จะนิ่งอยู่เฉยๆอีกนานเท่าไหร่ครับระวังนะครับจะโดนหางเลขมาตรา157เข้าให้แล้วจะหาว่าไม่เตือนนะครับ บันทึกต่อมาครับ จะเรียกว่ารอดไปด่านหนึ่งแล้วก็น่าจะได้สำหรับกฎหมายลูกประกอบรัฐธรรมนูญเมื่อล่าสุดเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญมีมติเป็นเอกฉันท์นะครับว่าด้วยร่างกฎหมายพรรคการเมืองไม่มีข้อความขัดหรือว่าแย้งต่อรัฐธรรมนูญ ซึ่งก็จะทำให้การทำ primary vote สามารถทำได้จริงในทางปฏิบัติแล้วนะครับส่วนด่านสุดท้ายว่าได้ร่างกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยการเลือกตั้งสสเนี่ยคงต้องลุ้นกันอีกเรื่องหนึ่งในวันที่30พฤศจิกายนนี้นะครับซึ่งต้องถือว่าเป็นการชี้เป็นชี้ตายกับบรรดาพรรคเล็กพรรคน้อยกันเลยทีเดียว สมมุตินะครับ สมมุติว่าถ้าหากศาลเนี่ยมีมติเหมือนกับกฎหมายตัวเลข เราจะได้เห็นนะครับว่าจะมีพรรคการเมืองเนี่ยควบรวมกันอุตลุดเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะบรรดาพรรคที่มีคำว่าไทยสระไอทอทหารยอยักษ์รวมอยู่ในชื่อพรรคทั้งหลายเนี่ยนะครับคอยดูกันแล้วกันครับ